อัปเดตข่าวดังล่าสุดกันก่อนนะคะ ที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะ
ค่ะ อืม
ข่าวลูกนายพลถูกทำร้ายร่างกายค่ะล่าสุด
อืม
ค่ะเป็นไงบ้างอะ
นะคะน้องเจมส์ค่ะ น้องเจมส์บอนด์นะคะ เอ่อลูกชายของท่านนายพลนะคะ ออกมาแถลงข่าวแล้วว่าออกจากโรงพยาบาลที่เชียงใหม่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หายดีนะคะ
ค่ะ
ก็ออกไป
อืม
พักฟื้นต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดน่านแทนค่ะ
ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่น้องเจมส์บอนด์ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ แล้วก็ให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน
อืม
อือฮึ
โดยให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ขอให้กองปราบหรือว่าหน่วยงานอื่นเข้ามาดูแลแทนอย่างที่เป็นข่าว
อ่าตอนแรกได้ข่าวว่าแบบเหมือนจะจะโอนหน่วยงาน
ค่ะ
นู่นนี่นี่นั่นก็เมาส์
อ่าฮะ
อ่าเปลี่ยนกันไป
กันไปเรื่อยไป
ค่ะ
อืม แล้ว
จ้ะ
มาดูที่ส่วนของคุณบอลนะคะ
เขาว่ายังไงต่อ
ก
คู่กร็ณีใช่ไหมคะ
คู่กรณีจะขอเข้ามาเยี่ยมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครอบครัวนี้ว่าไงบ้าง ซึ่งทางน้องเจมส์เนี่ยบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้โกรธหรือว่าอะไรแล้ว
อืม
แต่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายดีกว่านะคะ
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่เป็นห่วงนะคะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าว อยากจะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผ่าน Facebook ด้วยค่ะอืม
อืม มนุษย์แม่เนาะต้องต่อสู้ทุกอย่างเพื่อลูกเนาะ
โอ้ ใช
แต่ละ
่
เนาะ
ข่าวมันก็จะกลายเป็นคลื่นกระทบฝั่งไปเนาะ
เนาะ